โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัฏฐาสิเมอากาสิเม ยติมิตาสขาจะเมเปตานัง ทักขินังทัฏฐาปุเพกตมนุสรัง นะหิตุนังวาโสโกวายาวจา ปริเทวนานตังเปตานมัทายะเอวังติทันติยาตโย ติ ขอโอกาส ขออนุญาตหลวงพี่ ที่เคารพอย่างสูง มองไปก็เห็นแต่หน้าเดียวกัน ขออนุญาตหลวงพี่มหาสมศักดิ์และก็หลวงพี่ธรรม ที่เคารพทุกรูปนะครับก็ขอโอกาสในช่วงนี้ อาตมาเรียวหากับผมขอบรรยายในเนื้อความที่ได้ว่าอัฏฐาสิเมกาสิเมณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อนุโมทนา ในกุศลทักษิณานุปทานกิจ ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานกิจณเวลาวันนี้ก็เพื่อจะอุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้กับคุณโยมแม่บุตร คอนรัม ก็ที่ได้ฟังกัน ก็ได้นำร่างอันไร้วิญญาณของท่านได้มาบำเพ็ญณสถานที่ศาลาเรือนขวัญของเราหลายวันพอสมควร ในวันนี้ก็จะเป็นการสลายร่างของท่าน ในดังที่ได้ว่ามานี้ก็ คำว่าความตาย เป็นการสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง จะไปแข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่นกับใครใครนั้นก็หาไม่ได้เพราะชีวิต ที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ได้แข่งแย่งชิงดีกันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเมื่อถึงคราวต้องละโลกนี้ไปแล้ว สิ่งที่จะติดตามตัวเราไปได้ ก็คือ บุญและบาปเท่านั้นที่จะได้ติดตามตัวเราไปทุกสถานทุกที่ที่ปรารถนาที่อยากไป ถ้าเราทั้งหลายมัวประมาทมัวเพลิดเพลิน หลงระเริงอยู่ว่าชีวิตเรา นี้ ยัง สนุกสนานแข็งแรงอยู่ ขณะที่เรา สนุกสนานเพลิดเพลินกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เห็นว่า เป็นบุญ แต่ถ้าเราได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีโอกาส ที่จะได้ ทำบุญ และถ้ายิ่งเป็นการใหญ่สูญสิ้นจากไป ในขณะที่ ชีวิตของเรายังมัวเมา ท่านอย่าหวังเลยว่าจะได้ไปขึ้นสวรรค์ มีทางเดียวที่ตกนรกเท่านั้น เพราะชีวิต ที่มัวหลงระเริงสนุกสนานเฮฮานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เราประมาทกัน ดังที่วาจาของท่านมีในครั้งสุดท้ายว่า อัปมาเทนะสัมปเทธาติ ท่านเตือนพวกเราทั้งหลายว่าอย่าได้ประมาทมัวเมาในชีวิต ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าหลังจากที่เราละจากโลกนี้ไปแล้ว ส่วนมาก เราก็จะไปเกิดในอบายภูมิต่างๆ เช่น เปรต อสุรกาย ที่ว่านรก เพราะจิตของเราไม่ได้ฝึก เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อแต่สนุกสนานเพลิดเพลินคิดว่าอย่างไรจะเป็นกำไรของชีวิต ถ้าเราทั้งหลายละจากโลกนี้ไปแล้ว เหมือนผู้ที่ได้ละโลกนี้ไปแล้ว กลัวที่สุดกลัวตกนรก ดังที่ท่านได้ฟังหรือว่าได้ยินได้เห็นว่าตายแล้วฟื้น มีเป็นประจำ ที่ตายไปแล้วไปเห็น ส่วนมากอยากเห็นนรกด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามีบุญ ไปเห็นนรกแล้วได้กลับมา ถ้าบาปเรามากโดยการประมาทประพฤติผิดในศีลข้อห้าต่างๆ จะไม่มีโอกาส พอไปถึงเสร็จนี่ ไปถึงโลกแห่งดวงวิญญาณปุ๊บ เขาจะให้เราอาบน้ำ อาบน้ำในจุดตรงที่เป็น สิ่งที่ นรก พอลงไปเสร็จแล้วผู้ที่ขึ้นมาได้ก็นับว่าเป็นบุญ ที่ได้ขึ้นมาจากหลุมหม้อน้ำร้อนๆอยู่ที่ตรงนั้น แต่เราเห็นว่ามันเป็นเย็นสบาย น่าอาบ น่า ลงไป พอลงไปเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้ ถ้าผู้ที่ไม่มีบุญ เหมือนหลวงพ่อคำกระดึง ที่ท่านลงไปครึ่งแข้งแล้วท่านขึ้นมาได้ นี่แสดงว่าท่านมีบุญ ถ้าอย่างเราท่านนี่กำลังประมาทเพลิดเพลินกันคิดว่าโอ้อะไร สมควรที่จะได้ ก็อยากได้ ได้มาแล้ว รักษาไม่ได้ ก็เกิด มีความโมโหโทโสเกิดขึ้น บางคนถึงกับฆ่ากันตาย ก็เพราะเราไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมใจ นิดเดียวทุกวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประมาทกันมากเหลือเกิน เห็น แล้วก็ยิ่งน่าสงสารแต่วันนี้ เราได้มาทำบุญ มาตั้งใจมาทำบุญเพื่อจะอุทิศส่วนบุญให้กับคุณโยมแม่บทอ่อนลำ ฉะนั้นการที่เราได้มาตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ในวันนี้นั้น คนโบราณ ท่านจึงได้นิมนต์ ให้พระเทศน์หน้าไฟทุกๆครั้งเพราะเหตุเกรงว่าผู้ตายจะไปตกนรก ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้ตั้งสติมัวแต่ร้องไห้คร่ำครวญโอดโอยเพราะความลำบากแสนเข็ญอยู่ในเมืองนรก แล้วคนโบราณผู้เป็นบัณฑิตผู้มีปัญญาเคยได้กระทำมาก่อนแต่ใน อดีตก็ดีอดีตชาติก็ดี จึงจัดให้มีการเทศนา ต่อหน้าศพผู้ตายก่อนที่จะเผาร่างสลายลงไป เพื่อดวงวิญญาณได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้เขาจะได้รับรู้ว่าการที่ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงพระสัทธรรมเทศนานั้นเขาได้ตั้งใจดีตั้งใจฟังแล้ว อานิสงส์ของการฟังธรรมนั้น ช่วย ให้เราได้พ้นจากทุกข์ ทุกอย่างที่เราไปพบไปเจอแห่งโลกดวงวิญญาณ ฉะนั้นเราทั้งหลายอย่าได้ประมาทในการทำบุญให้ทานรักษาศีลการทำบุญให้ทานรักษาศีลนั้นแสดงว่ามีอานิสงส์มากมายหลายประการทีเดียวแต่ผู้รู้ทั้งหลายท่านกล่าวไว้ว่าให้ทาน คือวัตถุทานต่างๆก็ดี100 ครั้งจะไม่เท่ากันให้ทานในการรักษาศีลครั้งเดียว การรักษาศีล100 ครั้ง ไม่เท่ากับเป็นการ ภาวนาครั้งเดียว ที่เราได้ไปประพฤติได้ปฏิบัติมา ฉะนั้นเรารู้ได้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ควรประมาท การให้ทานรักษาศีลต่างๆนั้น ไม่เท่ากับเราให้ธรรมะเป็นทาน ครั้งเดียวฉะนั้นคนโบราณจึงมี อุบาย ให้เราทั้งหลายเมื่อก่อนที่จะสลายร่างคนที่ตายไปนั้นให้ได้ฟังธรรมแล้วได้สติได้ปัญญาจะได้ไปเกิดที่ภพภูมิที่ดีในช่วงวาระวันสุดท้ายก่อนที่ร่างจะได้สลายกลายเป็นผุย ผง แห่งโลกดวงวิญญาณนั้นไม่มีที่จะทำมาหากินได้ จึงได้อาศัยพวกเราที่เป็นญาติสนิท สหายที่อยู่ในโลกมนุษย์ เท่านั้นที่จะได้ทำไปให้ก็จะได้รับแม้ตกอยู่ในนรกเป็นเปรต เป็นอสุรกายอยู่ในวิสัยที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพได้เพราะสถานที่แห่งนั้นไม่มีการ ค้าขายไม่มีการทำไร่ทำนา รอรับส่วนบุญจากพวกเราเท่านั้นที่ได้ทำบุญอุทิศไปให้ถ้าเราตั้งใจอุทิศบุญกุศลนั้นเจาะจงไป ให้ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้อานิสงส์ให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากทุกข์ครั้งเดียวถ้าทุกข์ตกนรก อยู่ในอบายที่ว่าหนักที่สุดก็จะได้รับเพียงแวบเดียว นรกขุมไหน นั้น ไม่อาจจะบอกให้ได้รู้ได้เพราะว่าฟังมาก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างฟังจากครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เล่าให้ฟังแล้วฟังจากผู้ที่ตายแล้วฟื้นมาเล่าให้ฟังฉะนั้นจึงได้นำเรื่องเหล่านี้มาบรรยายท่านบอกว่าถ้าจำได้ก็เอาไปเล่าให้ญาติโยมฟังจำไม่ได้บ้างจำได้บ้างก็เล่าให้ญาติโยมได้ฟังว่าได้รู้จริงๆว่าในเมืองนรกโลกแห่งดวงวิญญาณนั้น ไม่มีที่จะทำมาหากิน ไม่มีเงินติดกระเป๋าไป มีแต่บุญและบาปเท่านั้นที่จะติดตัว เราไปในภพภาคหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อตกไปอยู่ในนรก ถือว่าอาศัยญาติพี่น้องที่อยู่บนโลกมนุษย์เท่านั้นที่ทำไปให้ถึงจะได้รับถ้าตกอยู่ในนรกที่ ลึกก็จะได้เห็นเพียงแวบเดียวได้ความสุขเพียงแวบเดียวรู้ว่า ผู้ไหนผู้ใดทำไปให้แค่นั้นเพราะนรกอเวจี อเวจีมหานรกนี่เป็นหลุมที่หนักที่สุดสำหรับพวกเราที่ชอบประมาทในศีลห้า ศีลห้าก็มี 1ฆ่าสัตว์ 2ลักทรัพย์ 3ประพฤติผิดในกาม ผิดลูกผิดเมียคนอื่น 4พูด คำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดเท็จพูดหลอกลวงต่างๆนานา 5สุรา สำคัญทั้งหมดเลยโยมจะคิดว่าถ้าเรามองเห็นนี่ก็คิดว่าสุราสำคัญที่สุดสุราสำคัญที่สุดในโลกมนุษย์สำหรับคนที่ชอบดื่มสุรา พอสุราลงเข้าไปถึงท้องแล้วความประมาทเกิดขึ้นทันทีฆ่าได้ ด่าได้ตีได้ ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อแม่ของตน ทุกวันนี้ เห็นหลายที่หลายทางโดยเฉพาะที่บ้านของอาตมาภาพก็มีหลายคนทีเดียวที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เพราะว่า หลง ยา สุราต่างๆเหล่านี้แหละฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิตว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่พบพระพุทธศาสนาได้บำเพ็ญบุญสุนทานรักษาศีลนี่มันเป็นการยากที่สุดจะได้บรรยาย ก็บรรยายได้เพียงแค่นี้บรรยายมากไปกว่านี้ก็ใช้เวลานานการที่เราทั้งหลายนี่ไม่ประมาทในศีลห้านี่ถ้าขยายจากศีลห้าไป ได้ถึง50อย่าง ฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนพวกเราทั้งหลายว่าอย่าได้ประมาทกันมัวเมากันศีลของโยมก็ให้รักษาแค่ศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งให้จริงจังจริงใจ แล้วเราจะไม่ตกนรก ศีลของ จารินีชีพราหมณ์ก็ศีลแปด ก็รักษา กัน ให้ได้พอสมควรแต่ก็น่าจะเห็นกันก็ไม่ค่อยมากที่จะเข้ามารักษาศีลแปดกันก็ขออนุโมทนาที่ผู้ที่เขามีโอกาสได้เข้ามาร่วมปฏิบัติการปฏิบัติวันหนึ่งคือในการรักษาศีลอยู่ที่วัดอยู่ที่โบสถ์หรือว่าอยู่ที่บ้านก็ดี เป็นบุญกุศลอย่างมหาศาล เราทั้งหลายเมื่อได้รู้เช่นนี้แล้วเราทั้งหลายก็จะได้ประมาทกันขอให้เรามีศีลห้าให้บริสุทธิ์ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นก็จะได้เป็นโสดาบัน โสดาบันนี้จะไม่ตกนรก มีแต่มนุษย์ สวรรค์มนุษย์สวรรค์มนุษย์สวรรค์ อย่าง น้อย ไม่เกิน7 ชาติ ก็จะได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายที่เรากำลังแบกทุกข์กันเกิดก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราพิจารณาแล้วมีแต่ความทุกข์ ในตัวของเรา ดังที่ท่านว่าตัวก็ไม่ใช่ตัวของเราตนก็ไม่ใช่ตนของเรา เพราะว่าเราห้ามไม่ได้ ยอมลองพิจารณาดูว่า เรา เกิดมาขอให้หนุ่มตลอดได้ไหม ขอให้สาวตลอดได้ไหม ก็บอกไม่ได้ขอก็ไม่ได้ถึงเวลาเขาก็เอาไป ความแก่ก็เอาไปความตายก็เอาไป ส่วนมากไม่ค่อยเจ็บกันตาย จะเจ็บกันก็น้อย ทุกวันนี้ อย่าคิดว่าเรายังมีกำลังแข็งแรงอยู่ให้แก่กว่านี้ก่อนก็จะเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล ญาติโยมสังเกตดูทุกวันนะเด็ก7 ขวบก็ตายไปก่อน ตาก่อนยาย ส่วนมากเรารู้กันแต่เรายังไม่เข้าใจกันทำอย่างไรหนอ เราตายไปแล้วจะมีคนมาล้อมหน้าล้อมหลังมีบริวารมาก เพราะเราไม่ได้สร้างไว้แต่ในอดีตชาติมาชาตินี้เราจึงอภัพไร้ญาติไร้มิตร ฉะนั้น เมื่อเรา รู้ว่าเป็นเช่นนี้เราก็พยายามเร่งสร้างแต่ความดีเพื่อจะได้ไม่ไปตกนรก อย่างน้อยให้เราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เราพยายามรักษาศีลห้ากันให้ได้ จะได้ไม่ตกนรก เพราะ ในเมืองสวรรค์ไม่ต้องห่วงในเมืองสวรรค์มีแต่ความสุขความสำราญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนพวกเราทั้งหลายว่าอย่าได้ประมาท ให้เราหมั่นพิจารณาตรวจสอบ ดูในศีลห้ามีอะไรบ้างพยายามรักษากัน ปฏิบัติกัน ให้ได้ถึงโสดาบันกันทุกท่านแสดงพระสัทธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วัดธรรมธีรารามแห่งนี้โดยมีบารมีแห่ง คุณ หลวงพ่อที่ได้จากพวกเราไป และก็หลวงพ่อเจ้าวาดทุกๆรูปที่มา มรณะที่วัดธรรมธีรารามแห่งนี้จง ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเราทั้งหลาย ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอท่านทั้งหลายจงได้ประสบจงได้รับในสิ่งนั้นทุกทั่วหน้ากันเทินแสดงพระสัทธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ